สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กผ่านทางช่อง YouTube เนาะคะกับวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568ล็อกกิ๊กสิมีตัวเลขรัฐบาลไทยต่องวด มาให้ FC ได้เบิ่งได้ซ้อมได้พิจารณาเอาไว้เป็นแนวทางกันต่องวดเนาะค่ะสำหรับซองสุวรรณ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาของเพิ่นกะเขาเนาะสำหรับสูตรเต็ม สูตรเต็มเข้าไปที่05เนาะมันออก50แต่ตัวเน้นตัวจอเพิ่นอาจจะวงให้ผิดจุดผิดหมอง แต่ว่าถือว่าจับคู่เข้าจับคู่ผ่านเนาะคะสำหรับของซองสุวรรณของเพิ่นยังเดินดีอยู่เนาะค่ะ ก่อนที่สิไปเบิ่งแนวทางใหม่ต่องวดของวันที่1มีนาคมเนาะคะก่อนอื่นเรากิก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากซองสุวรรณเนาะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเรากิกพารวย อยู่ตลอดเสมอมาต่อเนื่องต่องวดเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับทุกๆท่านที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่ตอนนี้นะคะบ่ว่าสิเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่เนาะมื้อนี้ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยของซองสุวรรณพร้อมๆกันเนาะคะเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวทางต่องวดของเพิ่นกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของซองสุวรรณเนาะคะสำหรับสูตรเต็มและก็สูตรตัดของเพิ่นก็ถือว่าผ่านเนาะเพราะว่าสูตรเต็มอยู่ฝั่งนี้เนาะค่ะสูตรเต็มให้จับคู่มา05 04ตัวเน้นตัวเจาะอาจจะหลุดไป1แต้ม แต่ว่าตัวจับคู่สายวิ่งสายรูดเด่นที่ศูนย์ของเพิ่นเนาะค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของซองสุวรรณเข้าไปที่05ออก50เนาะบนออก377หงายทองหงายหลังกันเลยค่ะ สายข้างบน บนออก377ออกเลขตองเนาะค่ะล่างออก0550แถมยังเป็นเลขกันอีกต่างหาก อากาศตัวสูตรตัดเนาะสูตรตัดเพิ่นก็ยังถือว่ามาศูนย์เนาะค่ะเพราะว่าเด่นที่ศูนย์ เด่นที่ศูนย์แต่ว่าจับคู่ให้มาบ่ถูกเนาะค่ะ ถ้าแม่นเพิ่นเน้นตัว905นี่ ก็อาจจะได้เต็มๆสำหรับสายวิ่งสายรูดแล้วก็สายจับคู่ตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะ แต่ว่าไผที่เบิ่งสูตรเต็ม ก็บ่แน่เนาะเผื่อเพิ่นมักเพิ่นมานไปกับซองสุวรรณ กับตัวเลขแนวทาง เดี๋ยวเราเบิ่งย้อนหลังของเดือนที่ผ่านมาของเพิ่นเบิ่งแหน่เนาะของซองสุวรรณนี่ ซองสุวรรณของเพิ่นก็ยังถือว่าเดินดี เดินดีอยู่นะคะ วันที่ 1ที่ผ่านมา 1 กุมภาพันธ์เข้าที่0งวดที่แล้วก็ออก 007 00นี่ก็ยังมาออก 77อีกเนาะ377งวดที่แล้วเพิ่นเน้นที่0550สำหรับแนวทางออก51เน้น05ออก51แต่ว่าวิ่ง0บนล่างเนาะค่ะบนออก00สำหรับ สูตรเต็มของซองสุวรรณวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วเพิ่นก็ยังเน้นที่0อีกเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ0สำหรับสูตรตัด ของวันที่ 1ที่ผ่านมาเนาะ ถือว่ายังเดินดีสายวิ่ง สายรูดตัดย่อออกมาให้สูตรตัดก็ถือว่า ผ่านเนาะ แล้วก็วันที่ 17นะคะ17 17ออก เลขออก779ยังตองข้างหน้าอีกอยู่เนาะค่ะ779ของเพิ่นเข้าไปทีมเต็มตัวนี้ตัวจอ79เต็มเต็ม แบบบ่ต้องกลับเนาะ17 มกราคมที่ผ่านมาเนาะค่ะ สูตรตัดเพิ่นก็ให้มา แบบตัดถูกย่อส่วนได้ถูกเนาะค่ะสำหรับแนว โน้มแนวทางที่เพิ่นให้มา79เข้าไปเต็มๆค่ะงวดวันที่ 17ที่ผ่านมา 17 มกราคม งวดวันที่ 2ก็จะหลุดไปเนาะ2 มกรา ยังถือว่าเดินดีตลอดตั้งแต่ปีใหม่มานะคะเพิ่งจะหลุดไปงวดเดียว งวดวันที่ 2 วันที่ 2 มกราคมต้นปีต้นงวดต้นปีนะ สำหรับของซองสุวรรณ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งแนวทางต่องวด กับแนวทางใหม่เบิ่งไว้เนาะค่ะเบิ่งไว้แล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็จดไว้พร้อมเด้ออย่าลืมซอสิฮอดรัฐบาลไทยเนาะค่ะอีกหลายมื้อ อีกหลายวันรัฐบาลไทย ของซองสุวรรณตอนนี้เพิ่นให้แตาสูตรเต็มมาก่อนเนาะค่ะสูตรตัดเดี๋ยวเพิ่นขอ เบิ่งแนวทางอีกจักหน่อยหนึ่ง ว่ามันสิตรงเป้าตรง กันคาดเคลื่อนบ่เนาะเอาสูตรเต็มไปก่อนเนาะค่ะ เหมือนเดิมค่ะสูตรเต็มไปก่อนสูตร ตัดเดี๋ยวรอเนาะรอก่อน สำหรับ รัฐบาลไทยของซองสุวรรณงวดประจำวันที่ 1 มีนานะคะ เพิ่นให้มาต่องวด ตามต่องวดสำหรับ ซองสุวรรณรัฐบาลไทยวิ่งบนล่างมี2กับ0เด่นที่2รองที่0นะคะ เด่นที่2รองที่0 สองตัวหกหาง มี32 03 42 06 62 แล้วก็09ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสามหางค่ะสำหรับสามตัว สองตัวสำหรับสองตัวสามหาง 03 42 แล้วก็62ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะค่ะสามตัวสามหางมี762 203 042 042ตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งหางเนาะค่ะ <coughs> ตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งหางมี762ค่ะเน้นเจาะแคปหน้าจอสำหรับตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยของซองสุวรรณเนาะ ของซองสุวรรณ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้ FC ปังๆมันๆเฮงๆไปกับรัฐบาลไทยต่องวดเอาไว้เบิงเอาไว้ พิจารณากับแนวทางตัวเลือกของซองสุวรรณ แคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมจดไว้ก็แล้วกันเนาะ <laughs> จอฮอดมือ รัฐบาลไทยอีกนะหลายมือหลายนี่เนาะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันจักหน่อยเนาะค่ะว่าของผู้ใดเขาแน่แล้วก็รอแนวทางเนาะของล็อกกิ๊กอะ เดี๋ยวล็อกกิ๊กสิลงให้อยู่เด้อค่ะสำหรับแนวทาง ของล็อกกิ๊กก็เข้าไปที่ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ บน 7ล่าง0ก็ถือว่า ผ่านนี้เนาะค่ะสำหรับบนคือบนล่างคือล่างสายวิ่งสายรูดสำหรับ7กับ0เลขมีที่มาเลขมีที่มากะ สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ วิ่งบนล่างให้มาหา1กันหา1ออกหา0สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเพิ่น ก็เข้าไปถือว่า ผ่าน2ตัวมาตัวเนาะ ของมาดามก็เข้าตัววิ่งตัวรูดค่ะ ไอ้40ออก50รู้สึกว่า เฉียด ฉิวเฉียดมากเนาะ ของชอเชษชัยชอเชษชัยกับดินที่7ดินที่7วิ่งรูดที่7เซียนน้องไม้เนาะเซียนจิระอันนี้กระเด็นที่7วิ่งรูดที่7เนาะค่ะแต่ว่าไปบ่ฮอดสำหรับตัวนิ่มตัวจอของเพิ่น ของเซียนซูม ของเซียนซูมก็ไปบ่ถึงเนาะค่ะให้มา87ออก77ให้40ออก50เนาะสำหรับของเพิ่นถ้ารอรุ่นกันต่องวดต่อหน้าต่อไปงวดหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ปังๆมันๆกับต่องวดวันที่1มีนาคมอดใจรอสูตรตัดไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวเรากิ๊กสิตามให้เนาะค่ะเพิ่นพร้อมเพิ่นก็จะส่งมาให้กัน ต้องรอติดตามรอชมเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดสายตัดสูตรตัดทุนน้อย สำหรับคลิปนี้ เรากิ๊กก็ขอให้ FC ปังๆเฮงๆ ต่องวดต่อเนื่องนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ